เจ้าของธุรกิจ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ อาการเบื้องต้นนะครับที่อาจจะเจอกันบ่อยนะครับ นั่นก็คือหากใช้งานเครื่องซักผ้าไป ระยะหนึ่งแล้วนะครับ อาจจะถึงปี สอง ปีนะครับโดยประมาณหรืออาจจะเร็วกว่านั้นขึ้นอยู่กับ พฤติกรรมของลูกค้านะครับ ซึ่งอาการคือขึ้น ห้าสี่ นะครับ นะครับ ซึ่งอาจจะเป็น หนึ่งสาเหตุนะครับ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดเนาะหนึ่งสาเหตุของการขึ้น ห้าสี่ ลองเข้ามาติดตามผมเลยครับ แกะฝาหลังกันดูนะครับ โอเค เครื่องซักผ้าน้ำไหลช้าครับ อาการคือตอนนี้เช็คเบื้องต้นครับ ไอตัวลวกตุ้มใช้งานปกติ มอเตอร์ใช้งานปกติ แต่มีเศษ ขยะครับ เนื่องจากลูกค้า ใส่ไอพวกอะไรนะ ถุง ถุงน้ำยาปรับผ้าผ้านุ่มครับ เนาะ เนี่ยครับ ไปติดติดตันอยู่ด้านใน นะครับ ติดอยู่ตรงนี้นี่ครับนิดนึงออกมาละ เนี่ยก็เลยเป็นอาการเอ่อเมื่อช่วงที่จะทำการปั่นนะครับ ช่วงที่ปล่อยน้ำทิ้งครับ มันเกิดอาการน้ำระบายออกแต่ออกช้า จึงทำให้ระบบเวลาที่มันรอนาน ระบบ อของเครื่องซักผ้าก็เลย error ขึ้นตัวเลขเป็น ห้าสี่ ห้า แล้วก็ตัว C นะครับเนาะนี่คืออาการเบื้องต้น นะครับ โอเค น้ำออกมาแรงแล้วนะครับ นี่คืออาการเบื้องต้นเดี๋ยวนี้เราได้ทำการเปิดนะครับไอตัววาล์วนะครับ ซึ่งมีแรกๆเข้าใจว่า ตัวมอเตอร์ดันวาล์วนะครับ เปิดน้ำแต่ไม่ใช่ เพราะว่าเท่าที่สังเกตก็คืออันนี้ทำงานปกติ แต่แค่ว่าน้ำไหลออกมาช้า ก็เลยสันนิษฐานว่าต้องมีอะไรติดอยู่ในนี้นะครับ ก็เลยเปิดนะครับ เปิดไอ้จุกจุกวาล์วนี้ออกมานะครับ แล้วก็ได้เห็นเศษ ของน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ติดอยู่ข้างในนี้นะครับ ในในในช่องช่องวาล์วนะครับ โอเคนะครับ อาการเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ถ้าหากมีอาการ หรือปัญหาอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์กันอีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นแชร์ประสบการณ์ให้กันนะครับ ถ้าเป็น คลิปดีนะครับ ฝากช่วยกันแชร์ให้เป็นวิทยาทานกันนะครับ ขอบคุณครับ